ฟูโตชิ อิเคดะ เตรียมแผนเดินทางไปส่องดูฟอร์มการเล่นของแข้งฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยในศึกไทยลีกวีแมน สำหรับฟูโตชิ อิเคดะ กุนซือฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่เพิ่งเก็บตัวแคมป์แรกเสร็จสิ้นไป และจะมีการเก็บตัวอีกครั้งในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับลุยศึกพิงค์เลดี้คัพที่นครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยฟูโตชิ อิเคดะเปิดเผยว่า เราได้มีเกมอุ่นเครื่องซึ่งเป็นครั้งแรกของแคมป์ทำให้ได้เห็นศักยภาพของนักเตะหลายคน ผมรู้สึกว่าทุกคนทำได้ดีตามที่เราซ้อมกันมา โดยรวมแคมป์นี้มีนักเตะที่ตั้งใจซ้อมกันดีมาก อยากจะให้ทุกคนพยายามทำแบบนี้ต่อไปเพื่อพัฒนาทีมตัวเองให้ไปถึงเป้าหมายหลักอย่างฟุตบอลโลก หลังจากนี้ผมจะไปดูแมตช์ฟุตบอลไทยวีแมนลีกเยอะๆ ตั้งใจคือเกมแรกจะไปดูคู่จังหวัดชลบุรีพบกับเกษมบัณฑิต และแมตช์ที่ 2 เกษมบัณฑิตพบโรงเรียนกีฬานครศรีธรรมราช ส่วนตัวไม่ได้คิดว่าจะต้องเจาะจงเอานักเตะจากแคมป์นี้ตลอดไป นักเตะทุกคนต้องแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาว่าดีตรงไหนบ้าง โค้ชจะช่วยดูและเรียกเข้ามาได้ เรามีโอกาสเรียกทุกคนสำหรับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย มีรายการที่ต้องไปแข่งคือรายการพิงค์เลดี้คัพ ซึ่งทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติรัสเซียในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พบกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ และวันที่ 26 กุมภาพันธ์ พบกับอุซเบกิสถาน ที่นครดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์